สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Wizard With A Gun นะครับผมเป็นเกม อ่าตัวเกมหน้า Steam นะครับ แท็กว่าเป็นเกมแนว roguelike นะครับ ก็คือ ที่ ใครที่ดูผมแรกๆก็อาจจะเห็นว่า เกมเวียนว่ายตายเกิดนะครับ <laughs> เกิดใหม่เกิดแล้วเกิดอีกนะครับ เล่นซ้ำๆเดิมๆอัปเกรดตัวละครนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นั่งปรับเสียงอยู่ option อยู่ อ่าเกมนี้เล่นกีตาร์ได้ก่อนเข้าเกมนะครับนี่ครับ เอาละครับงั้นก็เข้าเกมเลยแล้วกันครับผม อันนี้นะครับ อืม tutorial นะครับอ่ะ tutorial สักหน่อยแล้วกันไม่เคยเล่นอยู่แล้วสิเกมเพิ่งออก น่าจะเป็นเกมแนวแบบว่า นักเวทใช้พลังผสมกับปืนนะฮะ ดูซะหน่อยละกัน แต่มันเป็นคลิป น่าจะเป็นคลิปใน teaser อ่าแล้วครับผมก็ อ้าวแต่งตัวก่อน มีใส่หมวกเอาหมวกอะไรหมวกยาจกอะ เฮ้ย ปิดบังใบหน้าสุดๆ หมวกอะไรวะเนี่ย อันนี้ดูคาวบอยคาวบอย อืมเครื่องประดับนะครับผม อันนี้กันเฟืองเฟือง อันนี้เสื้อคลุมนะครับ เสื้อคลุม ถุงมือสีสีอะไรดี สีสี เอาสีชัดๆแล้วกันให้เห็นหน่อยว่าใส่หรือเปล่า นี่นี่นี่ รองเท้ารองเท้าอะไรดีวะเนี่ย โอ้มีกระเป๋าด้วย คาถานะครับให้รู้ว่าเป็น เอ่อพ่อมดโดยตรงเลยนะฮะ เออต้องใส่หน้ากาก อืมรูปหน้ามองไม่เห็นนะครับถ้าเกิดใส่หน้ากากก็มองไม่เห็นรูปหน้า โอ้โหหมวกก็ปิดไปครึ่งหน้าแล้ว ตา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 เขียวเลยแล้วกันตาเขียว สร้างตัวละครอย่างรวดเร็วครับผมแล้วก็ลุย เอากล่องอะไรมาวะเนี่ยไม่ใช่กระเป๋านะมันเป็นกล่อง อ่า ไปหอคอยนะครับผม ทำอะไร อ่า โดดหลบนะครับ น่าจะไม่ค่อยต่างสักเท่าไหร่ อ้าว อันนี้อะไร ต่อยเหรอ เออ เออ ต่อยมัน ต่อยมัน อืม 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 นี่ก็ฟาร์มได้แล้วเหรอ เก็บ อ่า ถ้าเกิดกดค้างจะเก็บ ทุกอย่างเหรอ ผมไม่ต้องมานั่งกดทีอ๋อ กดค้างเก็บรวบได้ อันนี้ก็กดค้างนะให้มันต่อยค้างไป เราฟาร์มตั้งแต่เริ่มเลยฮะ tutorial ยังไม่ทันรู้อะไรเลยฟาร์มก่อนแล้ว เอ้า อะไรต่อยได้มั่ง อ่ะ หินต่อยได้ เก็บก่อน ไม่รู้ มีฟาร์มก็ฟาร์ม รื้อไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเผื่อตัวเกมอาจจะมีให้ craft อะไรเกี่ยวกับ วัสดุพวกนี้นะครับ อืม เราซนก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย มัน โอ้โห มันฟาร์มได้ทุกอย่างขนาดนี้เลยเหรอ อืม มีอะไรไหม มีอะไรต่อยได้อีกไหมโอ้โห อันนี้ก็ต่อยได้ โอ้ ต่อยแล้วได้อะไรเนี่ย ซากเรือเนี่ย ถุงลม เอ้า เอ้า ทำไมได้ก้อนหินเหมือนกันนะ ฟาร์มเละเทะแล้วทีนี้ อืม เดินติด เดินติดไปไม่ได้ อีกแผ่นไม้นี้ก็ฟาร์มได้ ไปไปมาๆเล่นไปเล่นมา พักหลังนี้เหมือน <laughs> ช่องรีวิวเกมแหละ รู้สึกเกมใหม่มันเยอะ เออ เออ ฟาร์มไปก่อน ไม่รู้ครับทำอะไรได้ ทำอะไรได้บ้างไม่รู้ครับ ฟาร์มไปก่อนครับ ต้นไม้นี้ก็ต่อยได้แน่นอน ไม่รู้ว่าจะเล่น เอามาลงต่อหรือว่าจะเก็บไว้เล่นเองนะครับผม ฟาร์มไปก่อน แต่มีแววเหมือนจะได้เล่นนะครับผม เพราะว่าก็เห็นเห็นอยู่แล้วผมชอบเล่นเกมแนวนี้ อะไร อย่าเพิ่งดิ ก่อนฟาร์มก่อน อย่าเพิ่ง ยัง ยัง ยังไม่คุย ยังไม่คุยด้วย ขอฟาร์มก่อน โห ถ้าเกิดฟาร์มหมดนี่นี่โคตรเสียเวลาเหมือนกันนะเนี่ย เออ ต่อยเป็นตั้งแต่แรกแล้ว ฟาร์มจนจะหมดโลกอยู่แล้วเนี่ย เอาคุยหน่อย อ่ะยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ อ่ะ ไม่มีตัวเลือกด้วย <laughs> เหมือนโดนบังคับมานะครับผม อ่ะไป เราต้องผ่านประตูนี้ไปนะครับผม ต่อยได้ไหมอ่ะ คือมันจะพังทุกฉากทั้งฉากได้เลยเนี่ย นาย นาย นายจะพังฉากทั้งหมดอย่างนี้เลยไม่ได้นะ ได้จริงวะ โอเค ผมไม่ฟาร์มนะถ้างั้น เพราะว่าเสียเวลามากอะกับการที่เราจะฟาร์มทุกอย่าง เอ้ย เออ งั้นฟาร์ม ฝากมันฟาร์มก็ได้นี่ เนี่ย เออ ฝากมันฟาร์ม ฟาร์มให้หน่อยดิ เออ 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 ฝากฟาร์มหน่อย ยิงให้หน่อย ยิงให้หน่อย เออ เออ ดีว่ะ <laughs> อันนี้ต้องมีต้องมีอะไรแน่ๆในต้นเนี้ยเออนั่นแหละ มามาฟาร์มให้หน่อย ฟาร์มให้หน่อย ยืมมือแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ยืมมือ ยืม ยืมสมุดแป๊บหนึ่ง ไม่ได้ยืมมือ ยิงมา อ่ะยิงไม่ถึง อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ได้ เสานี้ก็ตีได้ โอ้ damage มันแรงมาก เก้าสิบกว่า ได้ metal scrap นะครับผม ได้ชิ้นส่วนเหล็ก อื้อ ยิงไป พอละมั้ง ไปเถอะ ไม่เดี๋ยวค่อยมาฟาร์มทีหลังก็ได้ รอมีอาวุธก่อน เฮ้ย oak apple นะครับ น่าจะเป็นของเพิ่มเลือดสักอย่าง คิวใช้ กระดกไปหนึ่งที่ โอ้ เพิ่มทีละห้า อ๋อ เป็น regen นะครับผม regen ทีละห้า อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อน ขอซนก่อน เพิ่งจะเข้ามา ขอซนแป๊บนึง มันใช้วิธีการกระโดดข้ามจุดเอานะครับผม ก็ฮึบเต็นเต็นมีอะไรวะ ไปเต็นเวลหนึ่งต่อยได้ เผื่อเต็นจะมีของดีๆนะ ขอขอต่อยเต็นก่อนแล้วกัน อืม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 ไม่มีอะไรเลย อืม เดด Wizard นะครับ เออ เป็น เขาเป็นผู้หญิงเหรอ ต้องการพลังเวทนะครับผม อ่า อันนี้ปื้อปื้อบูทเด่นกันนะครับผมครับครับโอ้อันนี้เอาไว้ฮิวแน่นอน slow regen นะครับผม ใช่ใช่ฮิวเลือด เรามีปืนแล้วหนึ่ง มา ยิงไปไหน ยิงไปไหน มันใช้อะไรอ่ะ แล้วทำไมท่ายิงมัน <laughs> ยืนเอียงงั้นนะ <laughs> ชุบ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 ต้องหาอาคาน่าหาพลังเวทนะ หาจากไหนวะ ไอคนตรงนู้นเหรอ เนี่ยนะ ลุงเฮืออืมทุกอย่างมันถึงจุดจบนะครับผม อ่ะ หาที่นั่งดีๆนะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง <laughs> อืมอย่าเครียดให้มากเลยหนู ไม่มีใครโทษนายหรอกนะ จะไปทำอะไรวะ <laughs> อะไรอะคุยกันเยอะเหลือเกิน ระวังด้วยนะ ความวุ่นวายนะครับผม อืม ต้องยิงผ่านตรงนี้ไปเหรอ แล้วไอ้กระสุนจำนวนที่มีนี่คืออะไรเนี่ย ยังมีกระสุนมีเท่านี้เหรอ หรือยังไงครับ เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนอ่ะผ่านประตูมาแล้วอึ๊บ อะไรอ่ะ เราไม่รู้ อ๋อ สัตว์ประหลาด อ๋อสัตว์ประหลาดนะครับ อ่ะยิงแบบยิงยิงปืนมันน่ารักอย่างยิงจิ้ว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  อ่ะเก็บครบแล้วอ่ะลึกล้นแล้วด้วย อืม ก็คือฆ่าพวก ปีศาจนะครับตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วมันจะให้ อาคาน่าแล้วนะครับไปเปิดประตูได้ณตอนนี้ อ่ะปลดล็อกไปก่อนเข้ามาอ่ะ ไปไหนอ่ะ มีมือด้วยอ่ะ เอาวิญญาณไปทำอะไรวิญญาณปีศาจเมื่อกี้ เพื่อเปิดทางเหรอ แล้วสมุด อ่ะเก็บครับผม สมุดมันใหญ่มากเลยนะ ทำอะไรได้ สอน อัปเกรดนะครับ F สแกน อ๋อสแกนของเหรอ อ๋อโอเค Research Mechana นะครับก็คือ ตัววิจัยอ่ะเก็บขึ้นมา เราต้องมา ทำอะไรพวกนี้ก่อนใช่ไหม มีเกียร์ด้วยอ่ะนี่ เปิดนะครับผม มันก็คงจะบอกว่าเราเปิดอะไรได้บ้างนะครับผม อ้าวโดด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 ไม่ได้ อันที่ฝากนะครับฝากคณะน่าจะแบบตายและหายผมคิดว่าต้องเป็นอย่างนั้น เพราะไม่งั้นไม่มีให้ฝาก ไหนโดดโดดไม่ได้ข้ามไปไม่ได้อยากเอาไอ้เล่มนั้นนะ พื้นดำๆนึกว่าจะข้ามได้ นี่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  สแกน Alchemist Book เก็บครับผมมันมันโดดข้ามไปไม่ได้ อ่านให้สแกนห้าอย่างนะครับผม แกนไหนอีกอะ ก็คือของพวกนี้มัน พังทิ้งได้หมดเลยอะ อ่ะอ่ะอ่ะ ถ้าพังชั้นหนังสือจะได้โอ้ได้หนังสือ ดีดีดีแล้วพังไอเนี่ยไหเนี่ย อ๋อครับปืนใหม่เลยนะครับผมถ้าเกิดกระสุนหมด โอเค ก็จะได้รู้ได้รู้ไว้ เก็บนะครับผมอันนี้ อืมผสมของครับผม มันเป็นห้องอีกห้องหนึ่งข้างในฮะ ตอนนี้ทำอะไรก่อนนะครับ Ancient Gear อ๋อเอามาใส่ ที่เก็บได้เมื่อกี้ครับเกียร์สามอัน Rollback Time ครับย้อนเวลา ไปแก้ไขอดีต <laughs> ก็คือน่าจะเป็น dungeon ให้เราเข้าเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวนะสแกนกันนะ อ้าวอันนี้ยังไม่ได้สแกนอีกเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้มันจะเก็บได้ เก็บไม่ได้สแกนประตูอ้าวโอเค ครบแล้ว อัปเกรด First Edition อัปเกรดตรงไหนอะ งงกับ quest มากครับผม First Edition นั่นเดียวเหรอ อ่ะซ่อมซ่อม เนี่ยนะเออ ซ่อมแล้วอ๋อนี่อัปเกรดนะครับนี่ First Edition ต้องใช้ Ancient Tome ห้านะครับแล้วก็ Metal Scrap อีก ห้าไม่มี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราย้อนเวลาก่อนแล้วกัน Roll back time นะครับผม น่าจะเป็น dungeon ให้เราลง ปึ๊บนี่ไง ชัวร์ๆอันนี้น่าจะบอสนะครับ เรา <laughs> เยอะเยอะ อืม อันนี้ก็ผมเองก็ยังงงๆอยู่นะครับผมว่ามันให้ไปไหนบ้าง อันนี้เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วอันนี้คือเริ่มจริงๆแล้ว ไปหาฮิวด้านะครับผมฮิวด้าอยู่ไหน นี่เหรอนี่ฮิวด้าหรือเปล่าไม่ใช่มั้ง เอาสมุดมาสแกนหน่อยสิ เจ้าคืออะไรสแกนนานไปด้วย มา คืออะไรอ่ะ คืออะไรก็ไม่รู้แต่ในแมปเห็นแล้วครับว่าฮิวด้าอยู่ไหน มันเดินช้ามากเลยอ่ะมันมีอัปเกรดให้วิ่งเร็วกว่านี้ไหม นั่นอะไรอ่ะมีเห็ดอะไรด้วย คุยกันนะ จะมาแทนที่ อ่า มี อุ้ย ครับ กระสุน บอกให้ครับกระสุนรุนแรงนะครับผม เรียกว่ารุนแรงแล้ว <laughs> กระสุนทำลายล้างนะครับผม ใช้ไม้หนึ่งนะครับ จะได้ กระสุนเท่าไหร่ ได้หนึ่งหรือเปล่า ได้หนึ่งร้อยเลยนะ อ๋อ ที่กระสุนทำลายล้างคือกระสุนธรรมดาทั่วไปนี่เอง อ๋อ นี่คือคิวค้างนะครับ เลือกของได้สแกนไปก่อนนะ อ่ะ เพื่อนเราเราก็ต้องจับจับมันสแกนด้วย ดูดมันเข้าสมุดมา ดูดดูดเพื่อนเข้าสมุดมา อ่า อันนี้คือจะสอน เวทเลยใช่ไหม จะสอนเวทพื้นฐานนะฮะ อืม อะไรเอ่ยเนี่ยนะ ไม่ใช่อันนี้ ต้องหา metal scrap นะครับ อ่า use to build and อ๋อ สร้างแล้วก็ทำลายเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับ แล้วก็ไอ้ไอ้นั่นมันหาตรงไหน ลืมแล้วเนี่ย อ๋อ นี่แน่นอน ดูจากลักษณะแล้ว น่าจะใช่ metal scrap น่าจะออกจากตรงนี้ ของมันให้เยอะมากเลยนะเนี่ย อืม อืม คือว่างๆ ถ้าเล่นจริงจังนะครับ ว่างๆก็เคลียร์พื้นที่ได้เลยนะ เนี่ย ฟาร์มของพวกเนี้ย อ่ะ ติดติดติด อ่ะ ครับได้แล้ว เป็นเลขสองนะฮะ ก่อนนะ มันจะ อ๋อ ปลาเอาเหรอ ใช้โยนเอาเหรอ ใช้ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้คือคราฟแน่นอน ให้คราฟ อ้าว มายกเลิกยังไงวะเนี่ย อ่า อ๋อ โอเค ถ้าเกิดคลิกซ้ายเราจะพังของนะครับ อ่ะ คุยกันมาฮิวด้าใหม่ โห ไม่ได้เล่นสักทีเนี่ย อ่ะ ให้ทำโต๊ะ อ่ะ มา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  บิวโต๊ะมา อ่ะ เฮ้ย แมว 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 มีแมวมา เก็บ เก็บเกียร์ เก็บเกียร์ อ่ะ สร้างเกียร์ใหม่นะครับผม ก็คือวาร์ปนั่นเอง เมื่อกี้มีแมว แมว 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 แมวผี อื้อ อื้อ อ้าว มันวิ่งหายไปเลยอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ อ้าว คนละตัว เฮ้ย หลบไม่ทัน เอ๊ะ เกมมันดูเป็น Open World เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะต้องต้องเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ อื้อตายไปดิ ก็คือพวกนี้แหละที่เราต้องมาฆ่าใช่ไหม ไม่ใช่ฆ่าหรอก น่าจะแบบเรียกสู้ดีกว่า ฆ่าดูโหดเกิน อืมมามามา ยิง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 ฮึบ เฮ้ย โดดลงวัน เฮิบ อืมอืมแตก โน่นโน่นมีตัวนู้นตัวนึงนี่อืมอืมอืม เอ้ยโดดแล้วยังยิงได้อยู่โคตรเท่ นี่ทำอะไรได้ฝากของหรือว่าปล้นเทคออดีครับปล้นดีครับ <laughs> รออะไร <laughs> แล้วของก็ต้องไปคราฟที่ไหนครับที่บ้านใช่ไหม ต้องวับกลับไปบ้านถูกต้องไหมเอ่ย อันนี้อันนี้อันนี้คืออะไร สแกนได้ไหมไม่ได้ อืมยิงทิ้งไปก่อน คืออะไรก็ไม่รู้ครับมีแต่เศษเหล็กนะแถวนี้ นี่นี่อันนี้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 อ้าวไม่ได้ยิงทิ้งนี่ครับผม สแกนไม่ได้ก็ยิงทิ้ง เก็บไว้ทำไมสแกนไม่ได้ก็ยิงทิ้งไปเลย Gunslinger อ่าอันนี้คือต้อง warp กลับใช่ไหม อ่ะกลับโอ้กลับมาได้รวดเร็วมาก นี่กดตัว T คืออะไร warp วืบอ๋อตัว T คือ warp warp กลับอย่างนี้ นั่นคือเรา craft โต๊ะเต๊ะอะไรพวกนี้คือเราสามารถ research ไปก่อนเลย พอเขาให้เรา up นะครับ เอ้า สัตว์ประหลาดเราก็ต้องไปสแกนด้วยนะ แล้วก็เราต้องสร้างโต๊ะใช่ไหมบิวบิวอันไหนวะทำยังไงวะเนี่ยโต๊ะอ่านี่ อันนี้คือทุกหมดเนี่ยคือเราสามารถตั้งเองได้อะไรได้แต่ว่ามันหมุนยังไง อ๋อ มันย้ายได้ไหม ย้ายไม่ได้เหรอ อ้าวแล้วทำไมสมุดมันสั่นเมื่อกี้ ก็คือเอาง่ายๆครับคือมันน่าจะให้เรารื้อของพวกนี้แหละครับแล้วเราก็ มันค้าบ้านตัวเองอะสร้างบ้านตัวเอง ก็ดูแล้วก็คือเราก็เก็บหินเกียร์นะครับเกียร์พวกนี้เพื่อที่จะ ไป warp นี่ครับมันก็ เราได้เกียร์ใหม่มาเมื่อกี้ครับเนี่ยมันก็เพิ่มพื้นที่ได้ที่เราจะ warp ไปย้อนเวลาไปได้นะครับ เกมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดข้ามไปแล้วก็ กลับไปไม่ได้เหรอ ต้องไปโลกใหม่อย่างนี้เลยเหรอ อืม โอ้ก็น่าจะประมาณนี้ครับมีมีวันที่หนึ่งด้วย แล้วเดี๋ยวก็ ไม่รู้ครับเก็บไว้ก่อนอาจจะ มาเล่นอีก หรือเปล่ายังไม่รู้นะครับก็ อยู่ในหมวดหมู่เกมที่เอามาเหมือนรีวิวให้ดูแล้วกันว่า เปิดมาเกมมีอะไรบ้าง ไว้เดี๋ยวผมมาลื้อของเล่นก่อน สนุกเดี๋ยวอาจจะ มา เล่นต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ จากกันแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็มารีวิวเกมนี้ให้ดูก่อน สักทีหนึ่งเดี๋ยวโดดข้ามไปยังไงอยากโดดข้ามไป สำหรับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันนะครับบ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมแล้วก็ ใครมีอะไรบอกกับเกมนี้บอกมาได้นะครับผม เผื่ออาจจะไปดูคนอื่นเล่นมาแล้ว ก็มาบอกผมหน่อยนะครับว่า ส่วนไหนเล่นยังไงใช้ยังไงนะครับ ไปแล้วครับเจอกันทุกคน บ๊ายบาย